กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองกับการเมืองไทยครับ วันนอร์ บ้านใหญ่ศรียะลา ประธานสภาในสถานการณ์พิเศษ ประธานสภาคนกลางวันนอร์โผล่มาแบบงงๆในดงด้อมส้ม หลังเพื่อไทยดึงเกมประมุขนิติบัญญัติมาเกือบสองเดือนก่อนหักดิบก้าวไกล วันนอร์จะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาชาวมุสลิมที่ได้กลับมารับตำแหน่งนี้อีกครั้งในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติที่มีสสเก้าคนจะได้รับเลือกเป็นประธานสภาทำให้นึกถึงอุทัยพิมพ์ใจชนหัวหน้าพรรคก้าวหน้าที่มีสสสามคนแต่ได้รับเลือกเป็นประธานสภากรณีของอุทัยพิมพ์ใจชนสืบเนื่องจากการเลือกตั้ง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พรรคกิจสังคมได้สสมาเป็นอันดับหนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยสองคนส่วนพรรคชาติไทยได้แปดสิบแปดคนเป็นพรรคอันดับสอง ทั้งพรรคกิจสังคมและพรรคชาติไทยต่างแย่งชิงการนำเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโดยยกแรกประลองกำลังโดยมีการเลือกประธานสภาพรรคชาติไทยเสนอชื่ออุทัยพิมพ์ใจชนหัวหน้าพรรคก้าวหน้าพรรคกิจสังคมเสนอบุญเท่งทองสวัสดิ์ผลการโหวตอุทัยชนะบุญเท่งอย่างเฉียดฉิวเพียงห้าเสียงวันนอกำลังเดินตามรอยอุทัยจากหัวหน้าพรรคที่มีสสเก้าคนจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองขึ้นเป็นประธานสภาและประธานรัฐสภา ผลพวงจากการแย่งชิงตำแหน่งประธานสภาระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทยที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ส่อเขาจะแตกหักกันเสียด้วยซ้ำไปจู่ๆเพื่อไทยก็พลิกเกมดันวันนอหัวหน้าพรรคประชาชาติเป็นประธานสภาสูตรคนกลางการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าพรรคประชาชาติกวาดเก้าอี้สสยะลา สาม ที่นั่ง ปัตตานี สาม ที่นั่ง และนราธิวาส หนึ่ง ที่นั่ง บวกกับสสบัญชีรายชื่ออีก สอง ที่นั่ง รวม เก้า ที่นั่ง เฉพาะที่สนามยะลาถือว่าเป็นพื้นที่บ้านใหญ่ของตระกูลมัทา ซึ่งที่ผ่านมาวันนอไม่เคยชนะเลือกตั้งแบบยกจังหวัดที่ยะลา แต่ครั้งนี้ในสีเสื้อประชาชาติได้มาสามที่นั่งคือเขตหนึ่งสุไลมานบือแนปีแน เขตสองสุกาโนมัทาและเขตสามอับดุลอายีสาเมง นี่คือชัยชนะครั้งสำคัญของบ้านใหญ่ศรียะลา และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มุขตามะทาน้องชายวันนอได้นั่งเก้าอี้นายกอบจยะลาสมัยที่สาม ยุคหนึ่งผู้คนจะจดจำชื่อวันนอในฐานะแกนนำกลุ่มวาดะและคนบางกลุ่มอาจมองเขาด้วยสายตาหวาดระแวง คลางแคลงสงสัย แท้จริงแล้ววันนอเป็นนักการเมืองตามระบบรัฐสภา ไม่ได้เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองสายมุสลิม เหมือนเด่นโต๊ะมีนา และอารีเพนอุตรสินวันมูฮัมหมัดนอมัทายึดอาชีพครูที่โรงเรียนอัตรกียะ อิสลามียะ ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามขนาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสก่อนจะขยับไปสอนหนังสือในวิทยาลัยครูสงขลา และไปเรียนปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิตบริหารการศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วกลับมาเป็นรองอธิการบดีวิทยาลัยครูสงขลา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เกษมสิริสัมพันธ์เลขาธิการพรรคกิจสังคมเดินทางไปถึงยะลาเพื่อชักชวนอาจารย์วันนอร์ให้ลงสมัครสสยะลาและได้รับเลือกเป็นสสสมัยแรกความขัดแย้งระหว่างสภาล่างกับสภาสูงประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเหตุให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นตัดสินใจยุบสภาเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และกระทรวงมหาดไทยจัดให้มีการเลือกตั้ง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก วันนอร์รู้สึกไม่พอใจอำนาจพิเศษเหนือรัฐธรรมนูญจึงประท้วงด้วยการไม่ลงสมัครสสปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วันนอร์ได้ตัดสินใจลงสมัครสสยะลาอีกครั้งและได้เป็นสสสมัยที่สองสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ วาดะยุครุ่งเรืองหลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เด่นโต๊ะมีนา สสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์เล็งเห็นว่ามีสสชายแดนใต้อยู่ในพรรคหลายคนจึงก่อตั้งกลุ่มเอกภาพหรือวาดะเพื่อร่วมกันพัฒนาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มวาดะยุคแรกประกอบด้วยเด่นโต๊ะมีนา สสปัตตานี วันมุฮัมมัดนอมัทา สสยะลา และอาริเพนอุตรศิลป์ สสนราธิวาส การเลือกตั้ง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกจากผบ.ทบ.มาตั้งพรรคความหวังใหม่ได้เจรจากับกลุ่มวาดะให้เข้ามาร่วมงานการเมืองด้วยกันโดยสวมเสื้อพรรคความหวังใหม่ลงสนามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปรากฏว่ากลุ่มวาดะได้สสเจ็ดที่นั่งช่วงรัฐบาลชวนรัฐบาลบรรหารรัฐบาลชวลิตและรัฐบาลทักษิณเป็นยุคทองของวาดะในสีเสื้อพรรคความหวังใหม่แกนนำกลุ่มวาดะได้เป็นรัฐมนตรีหลายคน วันนอร์เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยรัฐบาลชวนรัฐมนตรีคมนาคมรัฐบาลบรรหารและประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาช่วงที่พรรคความหวังใหม่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลชวลิต กลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พลเอกชวลิตยงใจยุทธยุบพรรคความหวังใหม่ควบรวมกับพรรคไทยรักไทยวันนอร์ได้เป็นรัฐมนตรีคมนาคมรอบสองและรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐบาลทักษิณ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีเหตุการณ์สำคัญสามกรณีในพื้นที่ปลายด้ามขวานช่วงรัฐบาลทักษิณคือกรณีปล้นปืนค่ายปิเหลงกรณีมัสยิดกรือเซะและกรณีตากใบไฟใต้ที่ลุกโชนอีกครั้งได้นำมาซึ่งวิกฤตศรัทธาต่อกลุ่มวาดะสังกัดพรรคไทยรักไทยและคนชายแดนใต้ได้ลงโทษนักการเมืองกลุ่มนี้ทำให้พ่ายแพ้เลือกตั้งติดต่อกันถึงสามสมัยรวดในยุคพรรคไทยรักไทยวันนอร์ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มวาดะแทนเด่นโต๊ะมีนาและในการเลือกสสปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด ได้เกิดกระแสทักษิณฟีเวอร์ พรรคไทยรักไทยกวาดเก้าอี้สสมาได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง แต่สนามเลือกตั้ง สาม จังหวัดชายแดนใต้กลุ่มวาดะพ่ายแพ้ยับเยิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กลุ่มวาดะยังลงสมัครสสในนามพรรคพลังประชาชน คนชายแดนใต้ก็ยังไม่เลือกพรรคของทักษิณ พวกเขาสอบตกหมด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แกนนำกลุ่มวาดะนำโดยเด่นโต๊ะมีนาอารีเพ็ญอุตรสินและนัทมุดดีนอูมาไปร่วมกับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ตั้งพรรคมาตุภูมิ ส่วนวันนอและน้องชายยังอยู่พรรคเพื่อไทย ผลการเลือกตั้งปีนั้นทีมของวันนอในสีเสื้อเพื่อไทยพ่ายแพ้หมด ส่วนกลุ่มวาดะในสีเสื้อมาตุภูมิได้รับชัยชนะแค่คนเดียว ก่อนการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนอเรียกเพื่อนพ้องนักการเมืองสายมุสลิมมาพูดคุยกันที่บ้านศรียะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เพื่อรวมตัวพี่น้องกลุ่มวาดะอีกครั้งในนามพรรคประชาชาติ จุดเปลี่ยนสำคัญของพรรคประชาชาติช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง อดีตเลขาธิการสอบต.ได้เข้ามาเป็นเลขาธิการพรรค โดยพันตำรวจเอกทวีได้เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนพรรคประชาชาติให้หลุดพ้นคำว่าพรรคมุสลิม และกลุ่มวาดะกลายเป็นพรรคชูธงพหุวัฒนธรรม สี่สิบสี่ ปีบนถนนการเมืองของวันนอร์ได้เป็นสสยะลา เก้า สมัย และเป็นสสบัญชีรายชื่อ ยึดวิถีรัฐสภามาโดยตลอด การตัดสินใจรับตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติก็หวังที่จะประคับประคองประชาธิปไตยแบบไทยให้ก้าวต่อไปได้ ทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ